อะไรครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มาซามาซาครับมื้อนี้ มาซามากมาก กะมาเจอกันครับ กับแนวทาง เดี๋ยวกันเด้อครับ มื้อเช้าติดธุระ นี่ก็เพิ่งได้ มีเวลาอาบน้ำแล้วก็มาลงให้นี่แหละครับผมมันติดธุระ ก็ยังมาคือเก่าแหละครับผม ก็อย่าลืมรอกันเด้อครับผมรอกันจักหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับตัวเลขฮานอยของเฮา เมื่อวานนี้ ก็โอเคอยู่นะครับเพราะ ก็หลุดไปกับเขามา หลุด มันก็ต้องมีหลุดแน่เนาะอย่าให้เข้าตลอด เฮาเฮ็ดเข้าตลอดได้อยู่แต่ว่าเฮาเข้าตลอดบ่ได้ <laughs> มัน เข้าตลอดบ่ได้ครับมันต้องหลุดบ้างนะครับผมเนาะหลุดบ้างเข้าบ้างหลุดบ้างแต่ขอให้เข้ามากกว่าหลุดกันแล้วกันเนาะ ผู้ใดยังมักยังติดตามยังรอกันกะให้กำลังใจกันนำเด้อครับผมเพิ่งมาต้องเพิ่งมา มาซาแน่ขอโทษขออภัย อันนี้ก็เที่ยงแล้วล่ะเที่ยงไปบ่ายแล้วล่ะครับผมมาช้าหน่อยครับผมวันนี้ มื้อนี้วันจันทร์ครับยี่กีบวกล่าหุ้น ยี่กีบวกล่าหุ้นจัดไปครับ2กับ7อาจจะมาช้าแน่อาจจะ มันก็เข้ามาแล้วเนาะจากที่เบิง ยี่กีบวกล่าหุ้น2กับ7วิ่งลูดจัดไปครับผมประจำงวดวันที่28ธันวา วันจันทร์มีหวยลาวนำเลยครับ วันจันทร์มีหวยลาวพร้อม ผู้ใดกลับบ้านต่างจังหวัด ก็เดินทางปลอดภัยนะครับผมผู้ใดปีใหม่กลับบ้านกำลังกลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยอย่าลืมป้องกันแมสกันด้วยนะครับผม ป้องกันโควิด หมู่ว่านนี่ ฮานอยพิเศษออก660บ่เขาเด้อพี่น้อง ล้างออก00ตายครับฮานอยพิเศษเฮา ส่วนฮานอยปกติ971เขาครับเขา17เฮาของเฮาครับ1771เฮาก็ต้องกลับนะครับให้ตัวเลข แนวทาง เขา ฮานอยปกติ ส่วนล่างออก70 0มาเนาะครับ0มายาวเลยครับ เมื่อวานนี้เฮาให้0ไว้เนาะมามื้อนี้ มาฆ่ากันชัดๆไอ้ฮานอย มาฆ่ากันชัดๆฮานอยของเราเนี่ย เข้าพิเศษอย่าลืมครับถ้าเข้าแล้วแนะนำให้หยุดเฮาบ่ต้องไปเล่นหลายหวยครับป้องกันหยุดเอาไว้ก่อน ถ้าหยุดแล้วมันก็ต้องได้อยู่แล้วล่ะมื้อนั้นเฮาต้องคิดข้อนี้ครับได้น้อยได้หลายก็ขอให้ได้ไว้ก่อนเนาะ บ่ต้องไปเล่นหลายหวยครับถ้าเข้าแล้วก็หยุดพอนอน แนวทางของทางช่องเฮาหวังดีตลอด ถ้าเข้าแล้วก็หยุดเอาไว้ก่อนนะครับท่าน เฮาบ่ได้แยกน้อยให้คือจาก เฮากับมัดรวมไปเลยครับตัวเลขของเฮามันไปได้เบิดเลยครับผม มัดรวมไปเลย3น้อยถ้าเมื่อใดออกให้ถ้าเมื่อใดมีลาวก็จัดไปลาวครับแต่ว่าถ้าเขาน้อยเราก็หยุด มันต้องได้เลยครับถ้าหยุดแล้วได้อยู่แล้วล่ะครับผม มามื้อวานนี้ เด่นของเฮาก็คือ4กับ2เนาะ4กับ2แต่ไปเข้าตัวกัน ส่วน VIP 0ออก014เข้า14นำครับ4114ล่างออก92เนาะ มันมาตลอด26ออก29 92นี่แหละ หวยมันค่าช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย ถ้าผู้ใด <laughs> ยังมักอยู่กะ คอมเมนต์รับชม ฝากเข้ามารับชมกะอย่าลืมกะถือว่าสนับสนุนกันไปให้กำลังใจกันไปแล้วล่ะครับผม อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแชร์ออกไปเผื่อคนอื่นเขามาเบิ่งเฮากะ ดีใจ ถ้าเชื่อฟังกันกะได้ทุกมื้อแหละเนาะถ้าผู้ใดมีทุนก็แค่วิ่งลูดถ้าผู้ใดบ่มีทุนเจาะกะมื้อใดเข้า ตัวเลขก็ต้องมีเข้ามีหลุดครับเข้าได้ก็หลุดได้ข้อเดียวนี่แหละครับหลุดได้ก็ต้องเข้าได้ครับผมแต่ก็ยังดีที่ว่าหลุดแล้วเฮาก็เข้าเร็วนะครับ พอหลุดปุ๊บมื้อต่อมาเฮาก็เข้าแล้วครับ เฮาก็จะจับ ตัวเลขเฮาก็จะจับแค่10ตัวแล้วเด้อครับ มา บ่รู้ว่าจะคัดตัวใดดีเนาะใจกับมัก มาต่อกันเลยครับมา ลาว มื้อนี้วันจันทร์ที่28ลาวบวกฮานอยไปเลยนะครับ ถ้าเขาน้อยเราหยุด ตัวเด่นคำนวณได้8มื้อนี้8กับ0ครับ8กับ0ตัวแดงตัวเน้นครับตัวแดงตัวเน้นเฮา82 85 8จับคู่มากก็จะมี83 86 87ตัวกันครับ19มา ทวนอีกสักครั้งหนึ่งครับ82 85 83 86 87 19เป็นแนวทางเลือก การคำนวณวิเคราะห์ ของทางช่องเฮานะครับ ไม่ได้การันตีว่ามันจะมา 100% แต่ว่าถ้าเฮาต้องมีทุนครับต้องตาม ถ้าบ่เข้าเฮาก็ต้องตามนะครับผมอย่าถอดใจถ้าถอดใจแล้วมันก็จบ ถ้า บ่เข้า ถ้าเข้าแล้วก็หยุดพอ5 บาท2 บาทจะเอาไปก่อนครับได้เนาะถ้าเข้าแล้ว มาต่อกันเลยครับ8ไปแล้วนะครับ8ตัวเด่น8กับ0 0จับคู่มากก็จะมี03 05 08ตัวกันครับ14นี่แหละครับผม ลาวบวกฮานอยวันจันทร์วันนี้ครับผม ก็ อย่างกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับผมเนาะ เขามารับชมเขามาเบิง เพื่อ คนทำคลิปออกมาเขาก็จะได้มีกำลังใจ ทางช่องเฮาก็ คนเบิงก็น้อยหน่อยเนาะหน่อยน้อยหน่อยนิดนิดนิดหน่อยหน่อยบ่รู้ว่า เป็นเพราะว่า บ่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรตัวเลขเยอะไปหรือว่า บางที่จับหลายตัวมันก็บ่เข้านี่แหละครับผม บางที่จับน้อยตัวเนาะบางที่ก็อาจจะอยู่ที่การคำนวณบางที่ก็บุญเฮาคือเก่าล่ะบางที่เฮาจะ ออกบอกเลขถูกได้มันก็ต้องบุญเฮานำล่ะ ผู้ใด ยังมีพ่อมี ได้ไปทำบุญทำทานช่วง ปีใหม่อย่าลืมทำบุญเพื่อนำเด้อครับผมเนาะ ถือว่า ต่างคนต่างให้กันแล้วกันนะ หรือว่าผู้ใดอยากทำบุญกับทางช่องก็ได้เด้อครับเนาะทางช่องก็มีภาระคือกันนะครับผมตอนนี้ก็บ่ได้เฮ็ดงาน ก็ยังต้องเลี้ยงดูแมว ก็เอาไว้ใช้ใช้จ่ายนำแหล้วครับ ก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะ มาต่อกันเลยครับจับ3ตัวสักหน่อยหนึ่ง082 685 086อีกตัวหนึ่งครับ880อีกตัวหนึ่งที่เข้ามากับ80นี่แหละครับ8008อย่าลืมให้กำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ได้จากลากันไป กับ เสื้อสีชมพูสดใส ถ้าเขางวดนี้ถ้ามื้อนี้เขา ก็จะมื้ออื่นจะมา เอาจังใดดีนะครับเต้นก็อยากอายคือกันเด้เนาะ ก็ เขามาเบิ่งกันอีกคือเก่าล่ะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆปังๆเจอกันใหม่คลิปหน้า